ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ The Treatment Serum ค่ะ เซรั่มบำรุงผิวพิเศษจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เราใช้ส่วนที่เป็นปลายข้าวจากกลุ่มคนพิจิตรอินทรีย์ค่ะ ที่ปลูกแบบอินทรีย์นะคะนำมาผ่านขบวนการหมักบ่มเฉพาะค่ะ ของสูตรของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงผิวพิเศษ จะช่วยเรื่องความกระจ่างใสอ่อนเยาว์ของใบหน้าค่ะ ปัญหาแล้วก็อุปสรรคในการทำผลิตภัณฑ์นะคะ เราต้องคัดเลือกข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ที่เป็นข้าวอินทรีย์จริงๆ ที่ปลูกผ่านมาตรฐาน ไอ เอฟ โอ เอ็ม มาตรฐาน ยู เอส ดี เอ ค่ะ โครงการ Thailand Strategy นะคะ ก็คือจะช่วยเป็นเข็มทิศในการทำผลิตภัณฑ์เพื่อสังคมค่ะ คือผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะช่วยเกษตรกรรับเรารับซื้อปลายข้าวจมูกข้าวค่ะ ซึ่งปลายข้าวค่ะ ส่วนใหญ่อะเขาจะขายไม่ได้ แล้วก็ขายไม่ได้ราคาค่ะ เรารับซื้อส่วนนี้ค่ะมาสร้างมูลค่าเพิ่มทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ เข้าร่วมโครงการ Thailand Strategy ค่ะ เพื่อต่อยอดผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็โครงการนี้นะคะยังได้รับประโยชน์มากมายจากคำแนะนำจากคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ทั้งในเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ทั้งในเรื่องการตลาด แล้วก็การต่อยอดธุรกิจต่างๆ มากมายค่ะ